โครงสร้างอะตอมและตารางธาตุเป็นพื้นฐานสำคัญของวิชาเคมีที่ช่วยอธิบายธรรมชาติของสสารทุกชนิดบนโลก อะตอมเป็นหน่วยเล็กที่สุดของธาตุ ประกอบด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งจัดเรียงในลักษณะที่เฉพาะตัว ทำให้เกิดคุณสมบัติทางเคมีที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้เข้าใจและจัดระบบความรู้เกี่ยวกับธาตุต่างๆ นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนาตารางธาตุ ซึ่งจัดเรียงธาตุโดยอิงจากเลขอะตอม และแสดงความสัมพันธ์ของสมบัติทางเคมีอย่างเป็นระเบียบ การศึกษาโครงสร้างอะตอมและตารางธาตุจึงเป็นกุญแจสำคัญในการต่อยอดความเข้าใจเรื่องปฏิกิริยาเคมี วัสดุศาสตร์ และการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาแบบจำลองอะตอม เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของสสาร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างแบบจำลองอะตอมหลายรูปแบบ เพื่ออธิบายการจัดเรียงและพฤติกรรมของอนุภาคภายในอะตอม เริ่มตั้งแต่แนวคิดของเดมอคริตุสในสมัยกรีกโบราณ จนถึงแบบจำลองที่แม่นยำยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบัน เช่น แบบจำลองของโบร์และแบบจำลองกลศาสตร์ควอนตัม การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการต่อยอดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง เพื่ออธิบายธรรมชาติของสรรพสิ่งได้อย่างถูกต้องและลึกซึ้งยิ่งขึ้น อนุภาคมูลฐานของอะตอม คืออนุภาคที่เล็กที่สุด ซึ่งเป็นส่วนประกอบของอะตอม มี 3 ชนิดหลัก คือโปรตอนและนิวตรอนรวมกันอยู่ในนิวเคลียส ทำให้อะตอมมีมวลอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียส กำหนดสมบัติทางเคมีของธาตุ ไอโซโทป ไอโซโทน ไอโซบาร์ ไอโซโทป ไอโซโทป คืออะตอมของธาตุเดียวกัน เลขอะตอมเท่ากัน แต่จำนวนนิวตรอนต่างกันทำให้มวลอะตอมต่างกัน แต่สมบัติทางเคมีเหมือนกัน ไอโซโทน ไอโซโทน คืออะตอมของธาตุต่างกัน เลขอะตอมต่างกัน แต่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน สมบัติทางเคมีไม่เหมือนกัน แต่โครงสร้างนิวตรอนเหมือนกัน ไอโซบาร์ ไอโซบาร์ คืออะตอมของธาตุต่างกัน เลขอะตอมต่างกัน แต่มีเลขมวลเท่ากัน มวลอะตอมใกล้เคียงกัน แต่สมบัติทางเคมีต่างกัน การจัดเรียงอิเล็กตรอน Electron configuration คือการเรียงตัวของอิเล็กตรอนลงในแต่ละระดับพลังงานหรือชั้นพลังงานรอบนิวเคลียสของอะตอมอิเล็กตรอนจะจัดเรียงตามลำดับจากพลังงานต่ำสุดไปสูงสุด เพื่อทำให้อะตอมมีเสถียรภาพ ธาตุ Element ธาตุคือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกันทั้งหมด แต่ละธาตุมีจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสเฉพาะตัว เรียกว่า เลขอะตอม Atomic number Z ธาตุต่างๆ มีสมบัติทางเคมีและกายภาพเฉพาะตัว เช่น โลหะ อโลหะ กึ่งโลหะ สัญลักษณ์ธาตุ Chemical symbol เป็นการย่อชื่อของธาตุให้สั้นลงส่วนใหญ่มาจากชื่อภาษาอังกฤษ หรือภาษาละตินของธาตุนั้นๆ เขียนโดยใช้ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และถ้ามี ตัวที่สองเป็นตัวพิมพ์เล็ก